ดาวฤกษ์ที่เปลี่ยนความสว่างอย่างคาดเดาไม่ได้ ร่วมเดินทางสู่จักรวาลอันลึกลับ เพื่อไขปริศนาปรากฏการณ์ดาวฤกษ์ที่เปลี่ยนความสว่างอย่างไม่อาจคาดเดาได้ เตรียมพบกับทฤษฎีสุดแปลก การผจญภัยสุดพิศวง และความรู้ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ปริศนาดาวแปรแสงบทนำสู่ความไม่แน่นอน ดาวแปรแสงเป็นดาวฤกษ์ที่ความของมันเปลี่ยนสันแปลงไปตามกาลเวลา ซึ่งแตกต่างจากดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ที่ความสว่างค่อนข้างคงที่ การเปลี่ยนแปลงความสว่างนี้อาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ เพียงไม่กี่ชั่วโมง หรือยาวนานเป็นปีๆก็ได้ ดาวแปรแสงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการศึกษาดาราศาสตร์ เพราะมันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับวงจรชีวิตของดาวฤกษ์ โครงสร้างภายใน และกระบวนการต่างที่เกิดขึ้นภายในดาวได้ดีขึ้น การศึกษาดาวแปรแสงยังช่วยในการวัดระยะทางในเอกภพ และตรวจสอบทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ ดาวแปรแสงสามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภท โดยพิจารณาจากกลไกที่ทำให้ความเปลี่ยนความสแปงไปประเภทที่พบบ่อยได้แก่ ดาวแปรแสงแบบเซเฟอิด Cepheid Variables ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงความสว่างเป็นจังหวะที่สัมพันธ์กับคาบการเปลี่ยนแปลง และดาวแปรแสงแบบ R Lyrae Lyrae Variables ซึ่งคล้ายกับดาวแปรแสงแบบเซเฟอิด แต่มีคาบการเปลี่ยนแปลงที่สั้นกว่า นอกจากนี้ยังมีดาวแปรแสงแบบมิรา Mira Variables ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ยักษ์แดงที่มีการแปลงความสว่าง อย่างมากในช่วงเวลาหลายเดือนหรือหลายปี ดาวแปรแสงอีกประเภทหนึ่งคือดาวแปรแสงแบบคายพลังงาน Eruptive Variables ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงความสว่างอย่างกระทันหัน เนื่องจากการระเบิดหรือการปล่อยพลังงานจากพื้นผิวดาว ความสำคัญของการศึกษาดาวแปรได้แสงไม่ได้จำกัดอยู่ แค่การทำความเข้าใจดาวฤกษ์แต่ละดวงเท่านั้น ดาวแปรแสงบางประเภท เช่นดาวแปรแสงแบบเซเฟต มีความสัมพันธ์ระหว่างคาบการเปลี่ยนแปลงความสว่างกับสว่างสมบูรณ์ของดาว ซึ่งทำให้นักดาราศาสตร์สามารถใช้ดาวเหล่านี้เป็นเทียนมาตรฐาน เพื่อวัดระยะทางไปยังกาแล็กซีอื่น ๆ ได้อย่างแม่นยำ การวัดระยะทางเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างแผนที่ของเอกภพ และการศึกษาการขยายตัวของเอกภพ การทำนายความสว่างของดาวแปรแสงเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างมาก เนื่องจากความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจจากปัจจัยหลายอย่างที่ซับซ้อน เช่นการสั่นภายในดาว การเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็ก หรือการมีปฏิสัมพันธ์กับดาวฤกษ์อื่นในระบบดาวคู่ยิ่งไปกว่านั้น ข้อมูลที่ได้จากการสังเกตจากการมักไม่สมบูรณ์ เนื่องจากดาวแปลงส่วนใหญ่อยู่ห่างไกลจากโลกมาก และการสังเกตการณ์อาจถูกรบกวนจากสภาพอากาศหรือข้อจำกัดของอุปกรณ์ ถึงแม้จะมีความท้าทายเหล่านี้ นักดาราศาสตร์ได้พัฒนาเทคนิคและจำลองทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน เพื่อพยายามทำนายความสว่างดาวแปรแสงให้แม่นยำ ยิ่งขึ้นเทคนิคเหล่านี้ รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลในอดีต การสร้างแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ที่จำลองกระบวนการต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในดาว และการใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อเรียนรู้รูปแบบจากข้อมูลการสังเกตการจำนวนมาก การทำนายความสว่างของดาวแปรแสงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการวางแผนการสังเกตการทางดาราศาสตร์ หากนักดาราศาสตร์สามารถทำนายว่าดาวแปรแสงดวงใดจะมีความสว่างสูงสุดในเวลาใด พวกเขาสามารถจัดสรรเวลาและทรัพยากรในการสังเกตการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้ การทำนายความสว่างของดาวแปรแสงยังช่วยในการตรวจสอบทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ หากแบบจำลองทางทฤษฎีสามารถทำนายความสว่างของดาวแปรแสงได้อย่างแม่นยำ ก็แสดงว่าแบบจำลองนั้นมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นอย่างไรก็ตาม ความไม่แน่นอนยังคงเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาดาวแปรแสงการเปลี่ยนแปลง ที่ไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้นได้เสมอ และนักดาราศาสตร์ต้องพร้อมที่จะปรับตัวและเรียนรู้จากความประหลาดใจเหล่านี้ KIC 8462852 ดาวทาเบียบการหายตัวไปของแสง ดาวเคส 8,462,152 หรือที่รู้จักกันในชื่อดาวทาบีทาบีสตาร์ได้สร้างความประหลาดใจให้กับนักดาราศาสตร์ทั่วโลกตั้งแต่มีการค้นพบในปี 2015 โดยทาบาสะ โพเยจิน และคณะนักวิจัยโครงการ Planet Hunters ซึ่งเป็นโครงการวิทยาศาสตร์พลเมืองที่ให้ประชาชนทั่วไปช่วยกันวิเคราะห์ข้อมูลจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศเคปเลอร์ Kepler Space Telescope ได้พบแบบการลดลงของแสงที่ผิดปกติอย่างมากจากดาวฤกษ์ดวงนี้ ซึ่งแตกต่างจากดาวฤกษ์อื่น ๆ ที่เคยมีการสังเกตการมา เคปเลอร์มีหน้าที่หลักในการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ Exoplanets โดยใช้วิธีการ Transit Photometry หรือการวัดแสงดาวที่ลดลงเมื่อมีดาวเคราะห์โคจรผ่านหน้าดาวฤกษ์ การลดลงของแสงที่เกิดจากดาวเคราะห์มักจะมีหน้าที่สม่ำเสมอและคาดการณ์ได้ แต่สำหรับดาวทาบบี การลดลงของแสงมีความผิดปกติอย่างมาก ทั้งในด้านขนาดและความถี่บางครั้งแสงดาวลงมากถึง 2 2 ซึ่งมากกว่าการลดลงที่เกิดจากดาวเคราะห์ขนาดใหญ่หลายเท่า นอกจากนี้การลดลงของแสงยังเกิดขึ้นเป็นช่วงๆ โดยไม่มีรูปแบบที่ชัดเจน ทำให้ยากต่ออธิบายด้วยปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ทั่วไป ความผิดปกติเหล่านี้ได้จุดประกายให้เกิดทฤษฎีต่างๆ มากมาย เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น บางทฤษฎีเสนอว่าอาจมีโครงสร้างขนาดใหญ่ที่โคจรรอบดาวทาบบี เช่นกลุ่มดาวหางจำนวนมาก หรือแม้แต่โครงสร้างขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยอารยธรรมนอกโลก Megastructure ซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้รับความสนใจจากสื่อและประชาชนทั่วไปอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีเหล่านี้ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด และยังคงเป็นเพียงสมมติฐานที่ต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมต่อไป ลักษณะการแปลงความสว่างที่ผิดปกติของดาวทาบบีนั้น เป็นสิ่งที่ท้าทายความเข้าใจของนักดาราศาสตร์อย่างมาก การลดลงของแสงที่ไม่สม่ำเสมอและคาดเดาไม่ได้นี้ ทำให้ดาวทาบบีแตกต่างจากดาวแปรแสง variable star ประเภทอื่น ๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงความสว่างที่เป็นไปตามรูปแบบที่คาดการณ์ได้ เช่นดาวแปรแสงแบบแซฟฟีดหรือดาวแปรแสงแบบมีรา ทฤษฎีต่างๆที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้มีมากมาย ตั้งแต่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติไปถึงสมมติฐานที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับอารยธรรมนอกโลก ทฤษฎีหนึ่งที่ได้รับความสนใจคือทฤษฎีกลุ่มดาวหาง ซึ่งเสนอว่าอาจมีกลุ่มดาวหางจำนวนมากมากที่แตกสลายและโคจรรอบดาวทาบบี เศษซากจากดาวหางเหล่านี้อาจจะบดบังแสงดาวเป็นช่วงๆทำให้เกิดการลดลงของแสงที่ผิดปกติอย่างไรก็ตาม ทฤษฎีนี้ยังไม่สามารถอธิบายการลดลงของแสงที่มากถึง 2-2 ได้ทั้งหมด อีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือทฤษฎีฝุ่นระหว่างดาว Interstellar Dust ซึ่งเสนอว่าอาจมีกลุ่มขนาดใหญ่ที่อยู่ในแนวสายตาของเรากับดาวทาบบี กลุ่มฝุ่นนี้อาจจะบดบังแสงดาวเป็นช่วงๆทำให้เกิดการลดลงของแสงที่สังเกตได้อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีนี้ก็ยังไม่สามารถอธิบายลักษณะการลดลงของแสงที่ซับซ้อนได้ทั้งหมด นอกจากนี้ ยังมีทฤษฎีที่เสนอว่าอาจมีโครงสร้างขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยอารยธรรมนอกโลก โคจรรอบดาวทาบบี โครงสร้างเหล่านี้อาจถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานจากดาวฤกษ์ Dyson Sphere หรือเพื่อวัตถุประสงค์อื่น ๆ ที่เรายังไม่เข้าใจอย่างไรก็ตาม ทฤษฎีนี้ยังไม่มีหลักที่สนับสนุน และยังเป็นเพียงสมมติฐานที่ต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมต่อไป การศึกษาดาวทาบียังคงดำเนินต่อไป โดยนักดาราศาสตร์ทั่วโลกกำลังใช้กล้องโทรทรรศน์ต่างๆ เพื่อสังเกตดาวดวงนี้อย่างต่อเนื่อง หวังว่าจะสามารถไขปริศนาการหายตัวไปของแสงดาวทาบบีได้ในอนาคต ทฤษฎีสุดพิสดารจากสร้างมนุษย์ต่างดาวถึงเมฆฝุ่น ปรากฏการณ์ดาวแปรแสงที่ดาวฤกษ์บางดวงได้สร้างความฉงนสนเท่ให้กับนักดาราศาสตร์ทั่วโลกมาเป็นเวลานาน ความผันผวนของความสว่างที่เกิดขึ้นอย่างไม่เป็นระเบียบ คาดเดาไม่ได้ได้ จุดประกายจินตนาการและความพยายามในการอธิบาย ปรัชญานี้มากมาย หนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับความสนใจอย่างมากคือแนวคิดเรื่องโครงสร้างขนาดใหญ่ของมนุษย์ต่างดาว หรือที่รู้จักกันในชื่อ Dyson Sphere ทฤษฎีนี้เสนอว่าอารยธรรมขั้นสูงอาจโครงสร้างขนาดมหึมาล้อมรอบดาวฤกษ์เพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานทั้งหมดที่ดาวปล่อยออกมา โครงสร้างนี้อาจเป็นวงแหวนแผ่น หรือแม้แต่ทรงกลมที่สมบูรณ์ ซึ่งจะบดบังแสงดาวเป็นช่วงๆ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความสว่างที่เราสังเกตได้จากโลก อย่างไรก็ตาม ทฤษฎี Dyson Sphere ก็มีข้อจำกัดและข้อโต้แย้งมากมาย การสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่เช่นนั้น ต้องใช้ทรัพยากรและเทคโนโลยีที่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ นอกจากนี้การดำรงอยู่ของโครงสร้างดาวควรปล่อยรังสีความร้อนออกมา ซึ่งจนถึงปัจจุบันยังไม่มีการตรวจพบอย่างชัดเจนนอกจากนี้ รูปแบบการเปลี่ยนแปลงความสว่างที่สังเกตในดาวแปรแสง บางดวงมีความซับซ้อน และไม่สอดคล้องกับการบดบังแสง ที่เกิดจากโครงสร้างที่แข็งทื่อเพียงอย่างเดียว นักวิทยาศาสตร์ยังเสนอว่าการเปลี่ยนแปลงความสว่างอาจเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเช่น เมฆฝุ่นหรือดาวเคราะห์น้อยที่โคจรรอบดาวฤกษ์ ทฤษฎีเมฆฝุ่นและดาวเคราะห์น้อยเสนอว่าการเปลี่ยนแปลงความสว่างของดาวแปรแสงอาจจากเมฆฝุ่นขนาดใหญ่ หรือดาวเคราะห์น้อยจำนวนมากที่โคจรรอบดาวฤกษ์ เมื่อวัตถุเหล่านี้เคลื่อนผ่านหน้าดาว พวกมันจะบดบังแสงดาวเป็นช่วงๆ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความสว่างที่เราสังเกตได้ทฤษฎีนี้มีความเป็นไปได้มากกว่าทฤษฎี Dyson Sphere เนื่องจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้สามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ และไม่จำต้องมีอารยธรรมขั้นสูงเข้ามาเกี่ยวข้อง ข้อดีของทฤษฎีเมฆฝุ่นและดาวเคราะห์น้อย คือสามารถอธิบายรูปการเปลี่ยนแปลงความสว่างที่ซับซ้อนและไม่สม่ำเสมอได้ เมฆฝุ่นสามารถมีรูปร่างและหนาแน่นที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดการบดบังแสงที่ไม่สม่ำเสมอนอกจากนี้ ดาวเคราะห์น้อยจำนวนมากที่โคจรรอบดาวฤกษ์อาจมีการชนกันและแตกสลาย ทำให้เกิดเศษซาก และฝุ่นละอองจำนวนมากที่สามารถบดบังแสงดาวได้อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีเมฆฝุ่นและดาวเคราะห์น้อยก็มีข้อจำกัดเช่นกัน การที่เมฆฝุ่นหรือดาวเคราะห์น้อยจำนวนมาก โคจรรอบดาวฤกษ์และต่อเนื่องและบดบังแสงดาวเป็นระยะเวลานานนั้น เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากที่จะอธิบาย นอกจากนี้การตรวจพบเมฆฝุ่นหรือดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้ โดยตรงก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย เนื่องจากวัตถุเหล่านี้มีขนาดเล็กและห่างไกลจากโลกมาก การสำรวจดาวแปรแสงเทคโนโลยีและการค้นพบใหม่ การสำรวจดาวแปรแสงเป็นหัวข้อที่น่าตื่นเต้นในวงการดาราศาสตร์สมัยใหม่ ดาวแปรแสงคือดาวฤกษ์ที่มีความสว่างเปลี่ยนไปตามช่วงเวลา ซึ่งอาจเกิดจากหลายสาเหตุ เช่นการสั่นของดาว การเกิดจุดดับบนดาว หรือการมีดาวอื่นโคจรรอบการศึกษาดาวแปรแสงช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ องค์ประกอบภายในและปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในจักรวาลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เทคโนโลยีที่ใช้ในการสำรวจดาวแปรแสงมีความก้าวหน้าอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กล้องโทรทรรศน์อวกาศ เช่นกล้องโทรทรรศน์อวกาศ Kepler Kepler Space Telescope และกล้องโทรทรรศน์สำรวจดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ Transiting Exoplanet Survey Satellite TESA ได้ปฏิวัติวงการด้วยการสำรวจท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องและแม่นยำ ทำให้เราสามารถพบดาวแปรแสงจำนวนมาก และเก็บข้อมูลการเปลี่ยนแปลงความสว่างของดาวเหล่านี้ได้อย่างละเอียด นอกจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศแล้ว กล้องโทรทรรศน์ภาคพื้นดินขนาดใหญ่ และเครือข่ายกล้องทัวร์ขนาดเล็ก ทั่วโลกก็มีบทบาทสำคัญในการสำรวจดาวแปรแสงเช่นกัน กล้องโทรทัศน์เหล่านี้ช่วยเสริมข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์อวกาศ โดยทำการสังเกตการติดตามผลและเก็บข้อมูลในช่วงลื่นแสงที่แตกต่างกัน ซึ่งช่วยให้เราได้ภาพรวมที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นของการเปลี่ยนแปลงความสว่างของดาวแปรแสงแต่ละดวง การวิเคราะห์ข้อมูลจากแปรแสงเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน และต้องใช้เทคนิคทางสถิติ และคณิตศาสตร์ขั้นสูง นักดาราศาสตร์ใช้เครื่องมือและซอฟต์แวร์ต่างๆ เพื่อวิเคราะห์เส้นโค้งแสง Light Curve ซึ่งเป็นกราฟแสดงการแปลงความสว่างของดาวตามช่วงเวลา การวิเคราะห์เส้นโค้งแสงช่วยให้เราสามารถระบุชนิดของดาวแปรแสงคาบการเปลี่ยนแปลงความสว่าง และลักษณะทายภาพอื่นๆของดาวได้ หนึ่งอันในการค้นพบที่สำคัญสำรวจดาวแปรแสงคือการพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ Exoplanet วิธีการที่เรียกว่า Transit Photometry ซึ่งใช้ในการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ โดยการตรวจจับการลดลงของความสว่างของดาวฤกษ์เมื่อดาวเคราะห์เคลื่อนผ่านหน้าดาวฤกษ์จากมุมมองของเรา ดาวแปรแสงบางชนิดยังเป็นส่วนหนึ่งของระบบดาวคู่ Binary Star System การศึกษาดาวแปรแสงในระบบดาวดาวคู่ ช่วยให้เราเข้าใจปฏิสัมพันธ์ระหว่างดาวฤกษ์สองดวงและผลกระทบต่อวิวัฒนาการของดาวได้ดีขึ้น การค้นพบดาวแปรแสงใหม่ๆ ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจเหล่านี้ช่วยให้เราปรับปรุงแบบจำลอง ทางทฤษฎีของดาวฤกษ์และจักรวาล และเปิดโอกาสให้เราค้นพบปรากฏการณ์ใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยรู้จักมาก่อน ความสำคัญของการสังวดาวแปรแสงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการดาราศาสตร์เท่านั้น ข้อมูลและเทคนิคที่พัฒนาขึ้นจากการศึกษาดาวแปรแสงยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสาขาอื่น ๆ เช่นฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ และวิทยาการคอมพิวเตอร์การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data และการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning มีบทบาทสำคัญในการประมวลผล และวิเคราะห์ข้อมูลจากดาวแปรแสงจำนวนมหาศาล เทคนิคเหล่านี้ช่วยให้เราสามารถหารูปแบบที่ซับซ้อนและทำนายพฤติกรรมของดาวแปรแสงได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ในอนาคต การสำรวจดาวสังคมเป็นหัวข้อที่สำคัญ และน่าสนใจในวงการดาราศาสตร์ เทคโนโลยีใหม่ๆ และการสำรวจอย่างต่อเนื่องไปสู่การค้นพบที่น่าตื่นเต้น และช่วยให้เราเข้าใจจักรวาลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ดาวแปรแสงกับการแปลงของสภาพแวดล้อม ดาวแปรแสงเป็นดาวฤกษ์ที่มีความสว่างไปแปลงตามกาลเวลา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้อาจเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เป็นคาบหรือเกิดขึ้นอย่างไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงความแสลงความนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวแปรแสงนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น หากดาวแปรแสงมีความสว่างเพิ่มขึ้นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้เคียง ก็จะได้รับพลังงานมากขึ้น อุณหภูมิพื้นผิวอาจสูงขึ้นอย่างมาก ซึ่งอาจส่งผลให้มหาสมุทรให้กลายเป็นไอและบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปในที่สุดในทางตรงกันข้าม หากดาวแปรแสงมีความสว่างลดลงดาวเคราะห์ก็จะได้รับพลังงานน้อยลง อุณหภูมิพื้นผิวจะลดลง ซึ่งอาจนำไปสู่การยุบน้ำแข็ง หรือการแช่แข็งของพื้นผิวดาวเคราะห์ ผลกระทบเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความเป็นไปได้การดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่รุนแรงและไม่สามารถคาดเดาได้ อาจทำให้สิ่งมีชีวิตไม่สามารถปรับตัวได้ทัน หรืออาจทำให้สสารที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่นน้ำในสถานะของเหลว ไม่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างไรก็ตาม บางทฤษฎีเสนอว่าดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวแปรแสงอาจมีกลไกบางอย่างที่ช่วยปรับสมดุลอุณหภูมิเช่น บรรยากาศที่หนาแน่นเป็นพิเศษ หรือกระบวนการทางธรณีวิทยาที่สามารถกักเก็บความร้อนไว้ได้ การศึกษาดาวแปรแสงจึงเป็นสิ่งสำคัญในการทำความเข้าใจวิวัฒนาการของระบบดาวเคราะห์ และความเป็นไปได้ในค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก การทำความเข้าใจว่าดาวแปรแสงส่งผลกระทบต่อสภาพล้อมของดาวเคราะห์อย่างไร จะช่วยให้เราประเมินได้ว่าดาวเคราะห์ดวงใดมีศักยภาพในการรองรับสิ่งมีชีวิตได้บ้าง และดาวเคราะห์ดวงใดที่อาจไม่เหมาะสมกับการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่เราคุ้นเคย นอกจากผลกระทบอุณหภูมิแล้ว ดาวแปรแสงยังสามารถส่งผลกระทบต่อดาวเคราะห์ผ่านทางรังสีต่างๆ ที่ปล่อยออกมา การเปลี่ยนแปลงความสว่างของดาวแปรแสง มักจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของปริมาณรังสีที่เป็นอันตรายเช่น รังสีอัลตราไวโอเลตและรังสี X เหล่านี้สามารถทำลายโมเลกุลที่สำคัญต่อชีวิต เช่น ดีเอ็นเอและอาร์เอ็นเอ และสามารถทำลายชั้นบรรยากาศที่ปกป้องดาวเคราะห์จากรังสีที่เป็นอันตรายจากอวกาศอย่างไรก็ตาม สิ่งมีชีวิตบางชนิด อาจสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพล้อมที่เต็มไปด้วยรังสีได้ตัวอย่างเช่น สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในลึกบนโลกของเราสามารถต่อรังสีที่มาจากปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลได้นอกจากนี้ บางทฤษฎีเสนอว่าสิ่งมีชีวิตอาจพัฒนาเกราะป้องกันรังสีเช่นเมลานิน หรืออาจมีกลไกในการซ่อมแซมในที่เสียหายจากรังสี การศึกษาดาวแปรแสงยังช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของระบบดาวเคราะห์ได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาดาวแปรแสงอายุน้อย จะช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการก่อของดาวเคราะห์ และการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในช่วงแรกเริ่มของระบบดาวเคราะห์ ข้อมูลเหล่านี้สามารถนำไปเปรียบเทียบข้อมูลของระบบสุริยะของเรา เพื่อทำความเข้าใจว่าโลกและดาวเคราะห์อื่น ๆ ในระบบสุริยะของเราก่อตัวขึ้นและวิวัฒนาการมาได้อย่างไร การศึกษาดาวแปรแสงจึงเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับของจักรวาล และทำความเข้าใจแหน่งของเราในจักรวาล ดาวแปรแสงในวัฒนธรรมจากตำนานสู่ภาพยนตร์ ดาวแปรแสงหรือดาวที่มีความสว่างแปลงไปตามช่วงเวลา ได้สร้างความฉงนสนเท่ห์และความพิศกับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณ ก่อนที่วิทยาศาสตร์จะเข้ามาอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ ดาวแปรแสงมักถูกผูกโยงเข้ากับตำนานความเชื่อ และเรื่องเล่าขานต่างของชนชาติต่างทั่วโลกในหลายวัฒนธรรม ดาวแปรแสงถูกมองว่าเป็นลางบอกเหตุ ทั้งดีและร้ายบางครั้งถูกเชื่อมโยงกับเทพเจ้า หรือเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ ตัวอย่างเช่น ในตำนานกรีกดาวบางดวง ที่สว่างขึ้นผิดปกติอาจถูกตีความว่าเป็นสัญญาณของการกำเนิดวีบุรุษ หรือการมาถึงของยุคสมัยใหม่ ในขณะที่บางวัฒนธรรมอาจมองว่าดาวที่ริบหรี่ลงเป็นลางร้ายของการเกิดภัยพิบัติ หรือสงครามนอกจากนี้ ดาวแปรแสงยังปรากฏอยู่ในความเชื่อทางโหราศาสตร์ โดยนักโหราศาสตร์เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงความสว่างดาวหรือเหล่านี้สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์และเหตุการณ์ต่างๆ บนโลกได้ ตำแหน่งและความสว่างของดาวแปรแสงอาจถูกนำมาใช้ในการทำนายดวงชะตา หรือวางแผนการสำคัญต่างๆ การที่ดาวแปรแสงปรากฏอยู่ในตำนานและความเชื่อต่างๆ แสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีความพยายามที่จะทำความเข้าใจและหาความหมายให้กับปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ตนเองไม่สามารถอธิบายได้ในขณะนั้น ดาวเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและเรื่องเล่าขานที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น สร้างแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ให้กับผู้คน ในยุคปัจจุบันดาวแปรแสงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตำนานและความเชื่ออีกต่อไป แต่ยังเข้ามามีบทบาทในสื่อบันต่างๆ เช่นภาพยนตร์ นิยายและเกมตัวอย่างเช่น ในภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ ดาวแปรแสงอาจถูกใช้เป็นองค์ประกอบสำคัญของเนื้อเรื่องเช่น เป็นแหล่งพลังงานลึกลับ เป็นสัญญาณเตือนภัยจากต่างดาว หรือเป็นตัวกำหนดเส้นทางของการเดินทางข้ามอวกาศ ในนิยายแนวแฟนตาซี ดาวแปรแสงอาจถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอน หรือพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ ตัวละครอาจได้รับพลังจากดาวแปรแสง หรือต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงความสว่างของดาวในเกม ดาวแปรแสงอาจถูกนำมาใช้เป็นกลไกในการดำเนินเรื่องเช่น ผู้เล่นต้องแก้ไขปริศนาที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงความสว่างของดาว หรือต้องใช้พลังงานจากดาวเพื่อเอาชนะศัตรูการที่ดาวแปรแสงปรากฏอยู่ในสื่อบันเทิงต่างๆ แสดงให้เห็นว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้ยังคงสร้างความสนใจและความตื่นเต้นให้กับผู้คนอยู่เสมอนักเขียน ผู้กำกับ และนักพัฒนาเกมได้นำดาวแปรแสงมาใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์เรื่องราวที่น่าสนใจ และกระตุ้นจินตนาการของผู้รับชม ผู้ฟังหรือผู้เล่นโดยสรุปแล้วดาวแปรแสงมีความสำคัญต่อวัฒนธรรมของมนุษย์มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ในอดีตที่ถูกมองว่าเป็นลางบอกเหตุ ไปจนถึงปัจจุบันที่ถูกนำมาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานบันเทิงต่างๆ ดาวเหล่านี้ยังคงเป็นคมพิศวงและความท้าทายให้มนุษย์ได้ค้นหาและทำความเข้าใจต่อไป อนาคตของการศึกษาดาวแปรแสงคำถามที่ยังรอคำตอบ อนาคตของการศึกษาดาวแสงเต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสที่น่าตื่นเต้น ดาวแปรแสงซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่มีความสว่างไปแปรไปตามกาลเวลานั้น ยังคงซ่อนปริศนามากมายที่รอคอยการไข ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และการเข้าถึงข้อมูลที่ง่ายขึ้น เราจึงอยู่ในยุคทองของการศึกษาดาวแปรแสงอย่างแท้จริง หนึ่งในความท้าทายที่สำคัญคือการทำความเข้าใจกลไกภายในที่ทำให้ดาวแปรแสงมีความสว่างเปลี่ยนแปลงไป ดาวแปรแสงบางชนิด เช่นดาวแปรแสงชนิด Cepheid Variables มีความสว่างที่เปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถใช้พวกมันเป็นเทียนมาตรฐาน Standard Candles ในการวัดระยะทางในจักรวาลได้ แต่ดาวแปรแสงอื่น ๆ มีพฤติกรรมที่ซับซ้อนและคาดเดาได้ยากกว่ามาก การทำความเข้าใจสาเหตุที่ทำให้ดาวเหล่านี้มีความสว่างเปลี่ยนแปลงไปได้นั้น ต้องอาศัยการสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่อง การวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด และการสร้างแบบจำลองทางทฤษฎีที่ซับซ้อนนอกจากนี้ การระบุและศึกษาดาวแปรแสงที่อยู่ในกาแล็กซีอื่น ๆ ยังเป็นความท้าทายที่สำคัญ เนื่องจากดาวเหล่านี้มีความสว่างน้อยมาก และอยู่ห่างไกลจากโลกของเรามาก การใช้กล้องโทรทรรศน์ขนาดใหญ่ และเทคนิคการประมวลผลภาพขั้นสูงจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการค้นหาและศึกษาดาวแปรแสงเหล่านี้ ถึงแม้จะมีความท้าทายมากมาย แต่การศึกษาดาวแปรแสงก็มีโอกาสมากมายในการค้นพบใหม่ๆ และความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ดาวแปรแสงสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ โครงสร้างของกาแล็กซี และการขยายตัวของจักรวาล การค้นพบดาวแปรแสงชนิดใหม่ๆ และการทำความเข้าใจพฤติกรรมของดาวเหล่านี้จะช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถสร้างแบบลองจักรวาลที่แม่นยำยิ่งขึ้น และตอบคำถามสำคัญเกี่ยวกับกำเนิดและวิวัฒนาการของจักรวาลได้ คำถามที่ยังไม่มีคำตอบเกี่ยวกับดาวแปรแสงนั้นมีมากมาย เช่น กลไกที่ทำให้เกิดการระเบิดของดาวแปรแสงชนิดคอโรไน โอราลิส ครากี ปัจจัยที่ควบคุมการเปลี่ยนแปลงสว่างของดาวแปรแสงชนิดมีรา และบทบาทของดาวแปรแสงในการก่อตัวและวิวัฒนาการของกาแล็กซีดาวแปรแสงชนิดครัตเป็นดาวที่หายากและมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด ดาวเหล่านี้มีความสว่างลงอย่างกระทันหันและไม่สามารถคาดเดาได้ โดยอาจจะลดลงหลายขนาดความสว่างเวลาไม่กี่สัปดาห์หรือเดือน จากนั้นดาวก็จะค่อยๆ กลับมาสว่างดังเดิม กลไกที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ยังไม่เป็นที่เข้าใจกันอย่างสมบูรณ์ แต่คาดว่าเกี่ยวข้องกับก่อตัวของฝุ่นคาร์บอนรอบดาว ซึ่งบดบังแสงดาว ดาวแปรแสงชนิดมีรา และเป็นดาวฤกษ์ยักษ์แดงที่มีความสว่างไปอย่างมากในช่วงเวลาหลายเดือนหรือหลายปี การเปลี่ยนแปลงสว่างนี้เกิดจากการขยายตัวและหดตัวของชั้นบรรยากาศของดาว แต่ปัจจัยที่ควบคุมจังหวะของการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไม่เป็นที่เข้าใจกันอย่างสมบูรณ์ การศึกษาดาวแปรแสงชนิด มีราสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตอนสุดท้ายของวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ นอกจากนี้ ดาวแปรแสงยังมีบทบาทแสงในการก่อตัวและวิวัฒนาการของกาแล็กซี เนื่องจากดาวเหล่านี้ปล่อยธาตุหนักกลับคืนสู่สิ่งแวดล้อมระหว่างดวงดาว Interstellar Medium ซึ่งธาตุเหล่านี้เป็นส่วนประกอบสำคัญของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์รุ่นต่อไป การศึกษาดาวแปรแสงในกาแล็กซีอื่น ๆ สามารถช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจความแตกต่างในการก่อตัวดาวฤกษ์และวิวัฒนาการของกาแล็กซีได้ดังนั้น การศึกษาดาวแปรแสงจึงยังคงเป็นสาขาที่น่าสนใจ และมีศักยภาพในการค้นพบใหม่ๆอีกมากมาย ด้วยความร่วมมือของนักดาราศาสตร์จากทั่วโลก และการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า เราจะสามารถไขปริศนาของดาวแปรแสงและแยกความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลของเราได้